สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน ไอจี นะคะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ และวัดที่และวิธีที่เราทำนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าใช้งานง่ายมากๆ จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันนะคะ วันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจนะคะ หรือยอดถูกใจนั่นเองก็เลือกไปที่ ไอ จี ของเราตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ แล้วใช้ไปรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ นี่มันจะเลือกให้ล็อกให้เราแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link นะคะวิดีโอ เอ่อ copy link ภาพนะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สี่ ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ส่งอังเปา Wallet แล้วก็ True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนั่นเอง ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยนะและในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่อยากติดต่อแอดมินก็สามารถที่จะมาช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเลยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ออเดอร์ที่ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ และในช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดไลค์เราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่ สี่สิบแปด ไลค์นะคะ คุณยอดลองนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ จากแค่ สี่สิบแปด ไลค์เมื่อกี้ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ไลค์แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ให้นั่งรอก่อนเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ให้ยอดของเราได้มีการขยับออเดอร์ให้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนเนาะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ